เมื่อเราเริ่มปฏิบัติธรรม กำหนดนิมิตหรือกำหนดธรรมะอย่างใดอย่างหนึ่ง แล้วประคองให้ต่อเนื่อง ความปีติก็จะเกิดขึ้นเป็นปีติ ชั่วขณะ ปีติเล็กน้อย ปีติแผ่ซ่าน ปีติขนลุกซู่ชูชัน ปีตินี้ ทำให้ตัวขยายตัวเบา ขนลุก เป็นอารมณ์ ที่ละเอียดขึ้นกว่าเดิม จะนำพาไปสู่ความสุข เมื่อเรารักษาปีตินั้นให้ต่อเนื่อง ไปเรื่อยๆโดยไม่อยากให้ได้ดีไปกว่าเดิม โดยไม่ต้องการอะไรประคองไปเรื่อยๆก็จะมีความสุข เมื่อมีความสุขไปเรื่อยๆใจก็จะเป็นเอกคตาคือเป็นหนึ่ง อารมณ์เดียวเพราะฉะนั้นเมื่อมีปีติเกิดขึ้นเนี่ยให้รักษา เหตุที่ทำให้ปีตินั้นเกิดขึ้นต่อไป ประคองไปเรื่อยๆจนกระทั่งมีความสุข และประคองสุขไปเรื่อยๆจนกระทั่งใจเป็นเอกคตาคืออารมณ์ เป็นหนึ่งหรือเข้าถึงดวงปฐมมรรคเขาจะเดินพร